ตอนนี้เขมรมันหมาหัวเน่าแล้วนะครับเพราะมันไปยิงโรงพยาบาลยิงบ้านเรือนประชาชนมีเด็กไอ้คลิปที่ชาวบงชาวบ้านเขาถ่ายเนี่ยชาวบ้านวิ่งหนีเด็กนักเรียนวิ่งหนีอันนี้เป็นพยานหลักฐานครับขอบคุณผู้บัญชาการ ทหารบกขอบคุณผู้บัญชาการทหารอากาศ นะครับ ท่านร่วมมือกันดีมากนะครับตอนนี้แม่ก็โวยวายไปเรื่อยฮุนเซนพล่านเป็นหมาถูกน้ำร้อนแล้วไปฟ้องสหรัฐอเมริกาว่าไทยใช้ เอฟ สิบหก ไปบอมมัน ผมยิงคนร้ายแล้วคุณไปฟ้องบริษัทสมิธ บอกว่าเรวัตเนี่ยเอาปืนยี่ห้อสมิธไปยิงต่อสู้กับคนร้าย บ้าแล้วไอ้ฮุนเซนมึงบ้าแล้วถ้าเป็นผมนะ ไอ้จุดที่ตั้งปืนใหญ่กับจุดที่ตั้งรถถัง หรือตรงไหนที่เป็นเบิร์มคูเลตไม่ต้องกลัวเปลืองลูกระเบิดแล้วครับ ไม่กลัวเปลืองจรวดแล้วครับ ออกไปเลยไปทีเป็นฝูงแต่ก็ระมัดระวังนะครับจรวดต่อสู้อากาศยานมันมีอย่าไปประมาท นะครับอย่าไปประมาทนะครับอีกไม่กี่วันเนี่ย ผมก็คิดว่า จะต้องมีตัวกลางให้มาคุย นะครับ ให้เราหยุดยิงก่อนแล้วมาพูดคุยกันนะครับแต่กว่าจะหยุดยิงมันต้องรู้แพ้รู้ชนะนะครับไอเด็กเกเรเด็กจังไรนี่มันต้องต้องฟาดให้หมอบกระแตก่อนนะครับ แต่ถ้าจะจบเร็วๆเนี่ยต้องใช้ เอฟ สิบหก กับกริฟเฟนครับบอมให้หมดครับบอม ที่ตั้งปืนใหญ่ที่ตั้งจรวดมันที่ตั้ง รถถังมันบอมให้ราบเป็นหน้ากลองไปก่อน จะเปลืองระเบิดเท่าไหร่ก็ต้องยอมนะครับ แล้ว ถ้าเสียงปืนสงบแล้วนะมันร้องไห้คลานมาเนี่ยค่อยเจรจาถ้าเป็นผมนะครับแนวชายแดนไทยเนี่ย ผมจะบอกทหารไทยให้ถอนกำลังออกมาก่อน <coughs> ให้ถอนกำลังออกมารัศมีระเบิดก่อนนะครับ และปล่อยให้มันบุกเข้ามา ทำเป็นถอยครับปล่อยให้มันบุกเข้ามาพอบุกเข้ามาคราวนี้ปูพรมเป็นเส้นตามแนวเขตแดนเลยพรึบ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 ไปตามแนวเขตแดนไปเลย นะครับ เอาแต่อากาศตามแนวเขตแดนไปเลยอันนี้ฟาดเรียบ เขมรมันบุกเรา ไอ้ที่ว่ามันอ้างแผนที่หนึ่งต่อสองแสน เราอ้างแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่น โอ้โหก็มึงคุยกับกูมาปักปันเขตแดนกันตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าแล้ว มึงก็ยังล้ำมาอีกตั้งสี่ห้ากิโล แล้วใครจะไปคุยกับมันรู้เรื่องหรอ นะครับ เดี๋ยวให้ทหารเขาสู้ไปก่อนนะครับให้ทหารเขาสู้ไป การเมืองเขาบอกไอ้ตอนนี้ผมมองว่าเป็นการสงครามแต่เขาทำให้ซอฟต์ไงการเมืองเขาก็ต้องบอกว่าไม่ใช่เป็นการประกาศสงคราม เป็นการปะทะกันบริเวณแนวชายแดน เราปกป้องอธิปไตยของเราคือพูดเดี๋ยวมันต้องเราชนะในสนามรบก็จริงนะครับแต่มันต้องไปแก้ตัวในสหประชาชาตินะครับให้ต่างชาติเขาเห็นใจเรา นะครับให้เขาเห็นด้วยกับการกระทำของเรานะครับตอนนี้เขมรมันหมาหัวเน่าแล้วนะครับเพราะมันไปยิงโรงพยาบาลยิงบ้านเรือนประชาชนมีเด็กไอ้คลิปที่ชาวบงชาวบ้านเขาถ่ายเนี่ยชาวบ้านวิ่งหนีเด็กนักเรียนวิ่งหนีอันนี้เป็นพยานหลักฐานครับโอ้ยยิงใส่โรงพยาบาลนี่ถือว่าเลวมากแล้วไม่มีประเทศไหนเขาทำกันนะ ไม่ว่าสงครามอะไรก็จริง เขาไม่ทำกันครับโรงพยาบาลนะครับ ผมกล้าครับ คุณสำเนาผมกล้าครับเรื่องไปรบอย่างเงี้ยผมกล้าครับ นะครับ แต่ในสถานการณ์ชุลมุนนี่อย่าไปเกะกะเขา อย่าไปเกะกะทหารเขาเขามีแผนอยู่แล้ว ได้รับการฝึกอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้ามันเริ่มบุกเข้ามาในประเทศไทยเข้ามายึดครองหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้นะครับและกำลังทหารไม่พอเขาจะเรียกกำลังสำรองนะครับ ท่านก็ลองดูวีรกรรมที่ผ่านๆมาของผมสิครับว่าผมเป็นคนกล้าหรือเป็นคนกลัวนะครับ ชอบอยู่แล้วไอ้อย่างนี้นะครับ ชอบอยู่แล้วนะครับ <laughs> ถ้าเป็นผมบัญชาการรบก็ ชิบหายไปแล้วนะครับผมบอมบ้านฮุนเซนทันทีเลยรู้ว่าไอ้ฮุนเซนอยู่ตรงไหนผมบอมแม่นเลยครับ นะครับจะเกิดอะไรขึ้นก็ แก้ตัวชี้แจงไปนะครับ และบริเวณแนวชายแดนจุดที่ตั้งทหารจุดที่ตั้งปืนใหญ่จุดที่ตั้งรถถังเนี่ยผมปูพรมหมด ผมปูพรมหมดครับ นะครับผมปูพรมหมดนะครับ นี่ไปปะทะตามขั้นตอน มันมาปืนเล็กแล้วก็ต่อสู้ด้วยปืนเล็กไอสัตว์มันใส่ อาร์ พี จี ตอนนี้มันเอาจรวดหลายลำกล้องมัน พุ่งเข้ามาเช่นเราอยู่ในบังเกอร์ในเบิร์มเราเงี้ยนะครับ อาร์ พี จี มาลูกนี่ก็กระเทือนแล้วครับแต่นี่แม่นะจรวดหลายลำกล้องมาทิ้งสิบกว่าลูกใส่เข้าไปทหารเราก็เจ็บอีกฮะ แล้วเราจะมีเครื่องบินไว้ทำไมวะเนี่ย นะครับเอาเครื่องบินไปกดหัวมันดิ นะครับ เอาเครื่องบินไปกดหัวมันนะครับแม่ทัพอากาศใจถึงอยู่แล้วนะครับ แต่ผมเชื่อว่ามีใครไปเบรกหรือเปล่า คนที่มีอำนาจมากกว่านั้นไปเบรกหรือเปล่าท่านบอกมาทีผมจะได้มาด่า นะครับผมจะได้ออกมาไล่ด่า ไม่ด่าก็ได้จะมาบอกว่าที่ทหารอากาศไม่กล้าเอาเครื่องบินออกไปอีกเนี่ยเพราะท่านนี้ห้าม เดี๋ยวทัวร์ก็ไปจอดเต็มบ้านครับ ผมไม่ยุ่งการเมืองอยู่แล้วนะครับแต่ใครเบรกเนี่ย ผมจะได้มาบอกชาวบ้านเขาว่าไอ้คนนี้มันเบรก มันรอให้ทหารเราโดนยิงตุยไปก่อนละมั้ง มันต้องไปจัดการไอ้ต้นเรื่องที่พ่นกระสุนรถถังมันปืนใหญ่มันเนี่ยนะฮะผมเป็นกำลังใจให้ทหารน้องๆที่อยู่แนวชายแดนนะครับต้องไปเสี่ยงชีวิตกันนะครับอยากให้กองทัพอากาศทำแบบเมื่อวานครับไปปูพรมหน่อยครับ นี่มันจะลามไปจันทบุรีตราดกองทัพเรือผู้บัญชาการทหารเรือก็เตรียมออกไปบัญชาการรบแล้ว มันตั้งท่าไม่ดีแล้วนะไปขุดตั้งปืนกลลังปืนกลแล้วแย่จริงๆนะครับมันวุ่นเพราะไอ้ไอ้ไอ้ฮุนเซนเนี่ยฮะ แล้วผมว่ามันบ้าไปแล้วนะมันเพี้ยนไปแล้วนะกลางคืนแม่งก็โพสต์นั่นโพสต์นี่ทั้งคืนไม่หลับไม่นอนแต่ตอนนี้ไม่ต้องห่วงฮะ ทหารบกทหารเรือทหารอากาศเขาจับมือกันแน่นฮะแต่มันจะมีใครสั่งห้ามหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ สงสัยว่าทำไมเครื่องบินไม่ออก นะครับ